ก็สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์คนนี้ก็มาจากต่างจังหวัดนะคะ
ใช่ครับ <coughs> ชัยภูมิ
เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ ตั้งแต่เดินทางมาเรื่องการสวดมนต์เรื่องอะไรลองเล่าให้เพื่อนๆฟัง
ก็จะมี
เป็นวิทยาทาน
ก็จะมีเอ่อมีสิ่งรบกวนอยู่เป็นระยะระยะ
บอก
เออก็
ค่ะ
ทางบ้านนะครับแล้วก็ทางที่ทำงานเหมือนจะมีตัวขัดขัดอะไรประมาณนี้แหละ แต่ได้อาศัยว่าเรามุ่งมั่นเราอยากทำ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างคะที่
เวรเนี่ยมันจะดึก
อืม
จะมีสิ่งทำให้เราเพลิดเพลินแล้วสวดสวดดึกแล้วก็สวดบางทีก็สวดหลงหลง ทีนี้ก็ทำให้นอนน้อย มีแล้วก็มันก็เพลียขับรถมันก็อาจจะมีปัญหาคิดอยู่ว่าจะต้องมีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
แต่ก็อาศัยทางพระเขาช่วยครับไปหาพระอาจารย์ ในส่วนของแม่ก็ท้องเสียเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> ครับ
แต่แต่มาเร็วก่อนนะคะ มาเร็วสองหรือสามชั่วโมงด้วยซ้ำ
มันมีสิ่งพามาครับผมก็พยายามเบรกเบรกตัวเองอยู่
คือ จิตจิตจิต จิตตั้งใจมาก
ครับ
ยังไงคะลอง
ก็ดีก็คือคาดว่าจะมาจะนอนก่อนแล้วค่อยมาก็ไม่นอนเลยกว่ามาเลย แล้วก็
สายพญานาคสาย สายพญานาคสายมังกรจะลนนะคะ
ครับจะร้อน
จะร้อนจะอยากจะพุ่งทะยาน
ทีนี้ก็ไปหาพี่เขาพี่ก็บอกว่ารออีกชั่วโมงนึงก็เลยไม่รอก็เลยมาที่นี่ก่อน
อืม อืม
โทรตามแล้ว
<laughs> อ่าลูกศิษย์คนนี้เป็นสายพญานาคนะคะที่
<laughs> เป็นพญานาคนั่นแหละครับทีนี้น้องที่อุดรบอกว่าสายนี้ก็สายพญานาคก็เลยโอเคก็เลยสนใจ ทีนี้ก็ ก็พยายาม
มือดีมากนะคะ เส้นหลักไม่ขาดเลยแล้วแน่นหนัก
ครับ
คือคนแบบนี้คือบารมีของเก่าเขาเยอะมาก แต่เส้นประกอบเส้นค้ำ <laughs> ไม่มีเลยหรือมีจาง
เป็นคน
อาจารย์มือนี้เป็นลิขสิทธิ์ของเรานะคะ อาจารย์ไม่อยากให้ถ่ายรูปหรือส่งให้ใคร เพราะว่าบางคนมันไปก๊อปพอก๊อปแล้วชีวิตเขาพินาศเลย เพราะว่านี่คือมือเรา
ครับ
ตัวเลขคือตัวเลขเราอายุที่อาจารย์ถามดวงชะตาคือของเรา
ครับ
จะจะไม่ออกสื่อนะคะ อาจารย์จะให้เขาปิดไว้
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวคนไม่ดีมันก็จะเอาของเราไป เราก็ไม่อยากทำไม่ดีหรอก แต่ว่าคนมัน โลกออนไลน์เนาะ
ครับ
มันก็เยอะแยะก๊อปเกิบตอนนี้ช่างเสริมสวย ช่างสักคิ้วสักตัวทำกันเยอะ แต่ว่า
คือเราจะไม่เปิดเผยใช่ไหมครับ
ไม่อยากให้
อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหมครับที่โชว์ตะกี้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้แอดมินเขาตัดออก เพราะเนี่ยคือเราอัด original เดี๋ยวอะไรที่เป็นส่วนตัวเขาจะตัดออก
โอเค
เพราะว่าเนี่ย อาจารย์ต้องแก้มือให้แก้ได้น้อยมาก เพราะว่าเขาทำคุณดู เส้นดีอยู่แล้วก็ไปตัดให้เป็นเส้นสวย คือไม่มีการวัดดวงชะตาไม่มีการวัดอะไร อยากได้เส้นรวยใช่ไหมใช่เส้นรวยปื๊ด ไม่มีหลักอะไรเลยคือแบบแค่ว่าสักจับเข็มเป็นอ่ะ
อืม ครับ
อันนี้นะคะไม่ไม่ไม่อยากให้เข้ามาบ้าน เพราะว่า คุณยายแปดสิบสองแล้วนะคะ แล้วก็มันเป็นบ้านส่วนตัวอาจารย์ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะคะ คือถ้าใครแบบบุญสัมพันธ์ดวงสมพงษ์กันอย่างเงี้ยอาจารย์โอเค ถ้าเกิด เขาส่งรายชื่อมาอาจารย์สแกนแล้วอาจารย์ก็ไม่รับ ไม่ไม่ได้ว่ารับคนทั่วไปเลยต้องนัด เพราะอาจารย์เองก็มีคลินิกสถาบันความงามนะคะ ซึ่งเราทำเป็นธุรกิจหลักอยู่แล้ว เรื่องปรับโหงวเฮ้งหน้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องงานวิจัยนะคะ โอเคนั่นคือเรื่องของอาจารย์ทีนี้ ทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกโล่งรู้สึกว่ามือมันหนักหนักเบามันเบาขึ้น เหมือนมือมัน
มันมันไม่มีคำ มันไม่มีอะไรจะถาม
มันอธิบายไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องรอดู สักสามเดือนนะครับ
บางคนชั่วข้ามคืนค่ะ
อืม
อันนี้คืออาจารย์พูดแบบเป็น step เนาะ
ครับ
ถ้ามีอะไรคุณคุยกับแอดมินเลยเขาก็จะพิจารณาแล้วก็คุยกับอาจารย์อีกทีนึง
ครับ
ประมาณถ้าจะเปลี่ยนหรือจะปรับนี่ก็คือไทม์ไลน์มันสามเดือนหกเดือนแต่ว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยดีๆขึ้นมาแล้วอยากจะมาฟืดเลยเนี่ย ทักมาเลยนะคะเขาเขาจะจัดอะไรให้
ครับ
อาจารย์ว่าจะถามอะไรนะมีท่านท่านให้ถามอะไรนะ ลองเล่าเรื่องชาติภพเดิม เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆหน่อย
ชาติภพเดิมก็ <coughs> ก็เคยฝันที่ไปพิโลกแหละครับ ที่เหมือนพระนเรศอ่ะที่ผู้ชายตัวเล็กๆแต่บางๆตัวน้อยๆก็ยังสงสัยว่าถ้าพระนเรศวรรูปร่างอย่างเงี้ยทำไมรบเก่งจัง ตัวน้อยๆนะครับ
ท่านคล่องแคล่วค่ะ
ครับแล้วก็เข้ามา
ท่านเป็นนักรบ
เดินเข้ามาแบบทะมัดทะแมงแล้ว น้ำเสียงน่ากลัวมาก ถามว่าพวกเพื่อนมันก็แซวเนาะ
ค่ะ
ฉันข้าไม่ได้ข้าไม่ได้สนใจพวกเจ้า ข้าต้องการมาหามหาเทวีแห่งบุรีรัมย์ เราก็พยายามไปสืบว่ามันใครวะทำไมพระนเรศวรเรียกเราแบบนั้น อันนี้แหละ
คุณไม่ใช่คนธรรมดาไง
อันนี้คือครั้งหนึ่งครั้งที่สองก็คือคุยกับพญานาคทางโทรศัพท์ที่ท่าบ่อ หนองคาย